โอ้โหวาย combo อีกแล้วโอ้โห เกือบเต็มหน้ากระดานเลยครับผมรอบนี้ กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับเกม MuayThai นะครับผมนะโหเห็นแค่เห็นหน้าปกก็คิดถึงนะฮะพี่บัวขาวนะครับผมนะไม่ใช่บัวดำนะฮะโอ้โหไงล่ะแค่รูปอย่างเท่บอกเลยนะเกมนี้ก็ผมก็เล่นไม่ค่อยบ่อยนะแต่อยากลองนะวันนี้แบบโอ้โหอยากลองดูดีว่าถ้าจะแตกเยอะจะถึงไหมนะปะ แจกเครดิตฟรีห้าสิบสำหรับยี่สิบท่านแรกนะครับผมนะฮะที่กดติดตามช่อง Slotguru นะฮะและคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ติดต่อขอรับรางวัล ไลน์ แอท พี จี เกม สองหกแปด ครับ เริ่มด้วย bet น้อยๆนะครับผมนะทุนไม่ต้องเยอะนะไปดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่นะฮะเกมนี้โอ้โหบอกเลยผมอยากลองเหมือนกันนะรอมานานแล้วผมอยากเล่นมานานแล้วแต่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมนะ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะเอาดิจัดหน่อยนะจัดให้พี่หน่อยน้อง โอ้โหยังไม่ออกว่ะยังไม่ออกนะยังเงียบอยู่เรียบร้อยวายหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยมาสองร้อยยี่สิบห้านะฮะโอ้โห ทำไมได้น้อยจังนะทำไมได้น้อยจังอ่าอย่างเงียบดิจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อย เค สาม โอ้โหเงียบเลยว่ะเงียบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเอาดิมาดิเรียบร้อย ได้อะไรอ้าวไอ้เหี้ยเงียบเลยสัตว์ อะไรครับเนี่ยเรียบร้อย scatter โอ้โห scatter ก็ไม่ออกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเกลือโอ้โหจังหวะนี้สามสามช่องห้ามเกลือโอ้โหเรียบร้อยสวยครับผม เรียบร้อยเราได้ไปแล้วอ่ะเอาดิโอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา scatter อีกอันตัวปะเนี่ย โอ้โหไม่ใช่ว่ะโอ้โหแต่ scatter สามมาว่ะเรียบร้อยครับผมสิบสองครั้งมาจัดมาน้องนะอ้าวทำไมเราได้แปดอ๋อเราต้องได้สี่นะถึงจะได้สิบสองครั้งโอ้โหไม่เป็นไรแปดก็ยังดีนะแปดก็ยังมีให้ลุ้นนะครับผมนะโอ้โหจังหวะนี้เรียบร้อย บัวขาวบัวขาวโอ้โหไม่ใช่วะเฮ้ยไม่ใช่วะ นึกว่าจะได้ซะแล้วนะเมื่อกี้เอาเรียบร้อยมาอีกแล้วจังหวะนี้โอ้โห วาย combo ด้วยเรียบร้อยโอ้โหห้าร้อยเฮ้ยเอ้ย อืมซึ้งเลยโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห โอ้โห รางวัลก้อนโตไปดิเมื่อกี้วาย combo กี่ตัวโอ้โหเกือบเต็มหน้ากระดานอ่ะ สี่พันหนึ่งนะฮะโอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆว่ะ ไงล่ะ bet ร้อยนะเนี่ย bet ร้อยนะเนี่ยเอาต่อดิเอาเอาต่อโอ้โหเรียบร้อยมาต่อวะโอ้โหวาย combo อีกแล้วโอ้โห เกือบเต็มหน้ากระดานเลยครับผมรอบนี้โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยรอบนี้ออกเท่าไหร่ เอาว่ะเมกะไปแล้วเอาดิจัดต่อจัดต่อ โอ้โหรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ครับผม โอ้โหเอาว่ะหมื่นหนึ่งไปแล้ว เย็ดเค พี่เขาไม่ธรรมดาจริงนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงนะ เย็ดเคยังไม่อีกเหรอ โอ้โห เกิน เกินแล้วเกินแล้วอันเนี้ย เกินเลยนะเมื่อกี้เพิ่งได้นะเมื่อกี้โอ้โหได้มาอีกหมื่นอีก โอ้ยเกินจังหวะนี้แม่งโคตรเกินอ่ะ โอ้โหยังมีอีกไหมเนี่ยฮะเหลืออีกสองครั้ง โอ้วายโอ้โห วาย combo นะครับผมนะมันจะเต็มหน้ากระดาษแล้วไม่หายด้วยนะโอ้โหดูดิ เรียบร้อยผมว่าอีกหมื่นป่ะ ชัวร์ โอ้โหแล้วนี่ระดับซูเปอร์อีกแล้วโอ้โหจบเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดา อะไรครับเนี่ย โอ้โห ไปโอ้โหอีกหนึ่งได้ชัวร์เรียบร้อยเห็นไหมวาย combo ยังอยู่นะครับผมนะ โอ้โหเย็ดเค เอาดีครับผมนะ แล้วมาเหลืออีกหนึ่งครั้งปะ เหลืออีกหนึ่งครั้งปะอันนี้รอบนี้ผมว่าอีกหมื่น ชัวร์ เพราะว่าวาย combo ยังอยู่นะครับผมนะเห็นปะมันยืนอยู่หน้ากระดานนะ โอ้โหแต่ผมยังไม่เข้าใจนะเดี๋ยวผมไปลองศึกษาแล้วมาลองแนะนำท่านผู้ชมดูนะครับผมว่ามันเล่นยังไงนะฮะ วาย combo แตกยังไงนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวผมมาเจอกันในคลิปแนะนำเกมนะครับผมนะฮะโอ้โหผมต้องศึกษาแล้วว่ามันเล่นยังไงนะผมเล่นครั้งคือผมเล่นไม่บ่อยเลยนะครับผมผมบอกเลยนะเกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ โอ้โหเย็ดเคเอาดิ เอาดิ เอาดิ เท่าไหร่จะหมดจบเท่าไหร่ รางวัลรวม หกหมื่นน่ะ เย็ดเค โอ้โหมาห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นหกนะโอ้โห เดี๋ยวไว้เจอกันแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวผมไปศึกษาก่อนนะแล้วก็จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับผมนะคอมโบออกยังไงนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันนะฮะสวัสดีครับ